สวัสดีกับทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับช่อง Winner Family นะ เราไม่ได้ลงคลิปนานมากแต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน คือเราจะมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะ เราอัดคลิปคนเดียวนะทุกคน เราไม่ได้ชวนคนอื่นมาอัดด้วยนะอะ วันนี้เราจะมาเล่น Slap Tower หก นะ อยากไปดูกันยัง ยังหรอกกดติดตามก่อนเนาะ กดติดตามก่อนนะคะ นี่นะคะ ใครที่อยากเล่นด้วยนะ อยากเข้ากลุ่มอัดคลิป เข้าทัก ไอ จี อุ๊ย อย่าตบ อย่าตบนะ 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 มาไปดูกันยัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไป ปีน ปีนบันไดไปนะ ไป กระโดด obby เราต้องกระโดด obby กระโดด obby นะทุกคน กระโดด obby เลย กระโดด obby เลย เราเหนื่อยมากค่ะทุกคน คือ โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรละ พูดไปมั่วๆ อะไรเนี่ย ลูกบอลกลมๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบ เกือบตก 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 เออ เกือบตก เออ เดี๋ยวพูดซ้ำดิ อุ้ย เราพูดซ้ำเองเราต้องขอโทษด้วยนะ เราอยู่ปสามแล้วนะ ปสามแหละ เออ ปสาม ปสามนะ เราอัดคลิปเดียว อุ๊ย อุ๊ย หาย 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 มันมีการหายด้วยทุกคน เอออุ้ย เกือบตก อุ๊ย อ้าย เกือบตก เกือบตกนะคะ เกือบตกนะ เกือบตกนะ ไป ไปไหน ไป ไป เอ้า เอ้า ไป ตัดภาพไปค่ะ นี่นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไง นี่นะ แล้วก็มาถึงที่เราตกแล้วปะใช่ไหม ใช่แหละ เออ ใช่แหละเนาะ ไป ไป ไปไปไป กระโดด อุ๊ย เกือบตกทุกคน นี่เมื่อกี้เราตกตรง อุ๊ย อุ๊ย เราตกอะทุกคน จะตกไหมเนี่ยน้ำแข็ง อุ๊ย อุ๊ย เกือบ เกือบ อุ๊ย ทำไงวะเนี่ย อุ๊ย มีคนตกไป ฮะ รอดได้ไง คนอื่นตกแต่เราไม่ตกอะ ดูก่อนเผื่อจะตกนะ อุ๊ย อย่าพูดเลยเดี๋ยวตก อุ๊ย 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 ไปดิ เย่ เย่ ไปได้นะทุกคนไป เลเซอร์บวก เออ ไม่ใช่ดิ เลเซอร์อะไรก็ไม่รู้อะ เขาวางเลเซอร์เป็นแบบรูปลายลายใช่ไหมทุกคน รูปลายลายเนาะ เสียวตก เอ้ย เอ้า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เออ ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า และเราดูแต่เราไม่รู้ได้ไง นี่นะคะ ไกลอยู่นิดนึงนะ เราเล่น Slap Tower หก ใช่ไหมเออ น่าจะใช่ อุ้ย เหมือนเราพูดไปเลยไหม ถ้าเราพูดซ้ำๆ หรืออะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เราพูดซ้ำๆ หรืออะไรที่ไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เอิมอึบไปไปเอ้า อะไรเนี่ยไปไม่เป็นไร ไม่ตัดภาพนะไปดูกันชิวๆไปดูกันชิวๆทุกคนเราขอ ไม่พากเสียงแล้วนะขี้เกียจพากเสียง อันนี้เรามาพากเสียงเองนะเพราะว่าเสียงมันเบามากเราลืมปิดเสียงในเกมไง เออมันก็เลยดังกว่าเสียงที่เราพูดเราก็เลยต้องมาพากนะทุกคนเนี่ยคลิปนี้ ดองนะอันนี้คลิปนี้ก็ดองไว้แหละอืม น่าจะจริงแหละ อุ้ยไม่ได้ดองไว้ดิเพิ่งอัดเออลืมลืม อะไร ปีนทำไมเขาดูปีนบันไดยากจังอะ เขาเมื่อกี้เขาตก หรือว่าเขาไม่ได้ตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไปไปไปแต่ตอนเนี้ยไปก่อนไปให้ถึงก่อนคือถ้าเราถึงเส้นชัยแล้วเราตกคือ ปิดคลิปปิดคลิปเลยถ้าเราอยู่ไกลๆถึงจะถึงเส้นชัยแล้วคือเรา ปิดคลิปเลยนะและเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าเราถึงเส้นชัยแล้วตกจะถึงเส้นชัยแล้วตกคือเราจะปิดคลิปเลยนะเพราะว่า ขี้เกียจขึ้นไปใหม่เออแล้วก็ขี้เกียจมาตัดต่อคลิปแล้วกลัวคลิปมันยาวเกินเกินไง คลิปประมาณกี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้ ไปไปไป นี่นะคลิปประมาณ สี่นาทีกว่าๆแล้วปะเออใช่แหละ เออไป นี่อุ๊ยเกือบตกอีกแล้วทำไมตรงนี้มันเกือบตกทุกทีเลย มาเราจะถึงไอ้ตรงไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นน้ำแข็งได้ที่มันลื่นๆนะทุกคนใช่ไหมอ้าวเขาตบกันด้วยนี่ไงเขาตบกันอยู่ข้างล่างกันทุกคนก็ว่าได้ยินเสียงตบมาจากไหนนะทุกคนเออ ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงไอ้ตรงน้ำแข็งที่มันจะลื่นๆเนี่ยโอ้ไปดีไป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 ดีไป ไปกันเลยสิวะ ไปกันเลยสิวะวะวะ ไปเร็วๆดี ไปอุ๊ยว่าตัวเอง ว่าตัวเองขอโทษขอโทษขอโทษตัวเองเอ้าขอโทษตัวเองเป็นบ้าละอ๋อว่าตัวเองแหละไม่รู้เป็นไรเราเราเป็นบ้าเออจริงเราเป็นบ้า เราชอบว่าตัวเองไม่รู้อะ เป็นไร เพราะเราชอบว่าตัวเองมากอืม อ้าว อุ๊ยอ้าวหายตกไหมนะอ๋อไม่ตกอ๋อทำแบบนี้ได้โอเคดีดีดี ดีดีดีนี่นะ เอาตรงไหนอุ๊ยเดาถูกด้วยอ๋อมันมีสัญลักษณ์ให้ดูอยู่ ใช่ไหมมันเป็นใสกับนี่ปะตรงที่เราตกเออใช่ที่เราตกเนี่ยเราตกเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราตก ว้าวไป อันนี้เหมือนขนม เค้กเลยปะอุ้ยไม่น่าใช่ อ้าวเลือดลดเลือดลดเลือดลด เลือดลดอ่ะเลือดลดสองเกือบตุยแล้วอุ้ยยังไม่ตุย เออหมายถึงในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริงนะทุกคนเนี่ยเลือดเลือดเต็มแล้วอืมเลือดมันย้อนกลับมาได้ถ้าเราตุยไปเลยอ่ะอืมมันก็จะไปอยู่ข้างล่างแล้วไม่ก็อุ้ยลื่นตรงนี้มันลื่นอีกแล้วเนี่ยมันยากนะตรงเนี้ยยากกว่าตรงอันที่แล้วอีกเพราะมันเป็นเลยโอ้ยตกไปปิดคลิป ปิดคลิปไปปิดคลิปเลยขี้เกียจอ่ะอ่ะงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปอ้าวอ้าวตบเหรอตบเหรออืมแต่เราไปตบเขาก่อนไงเพราะเราหมั่นไส้เขาเนี่ยเพราะเราจะปิดคลิปอยู่แล้วเราไม่ได้ตบใครเลยไปนะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย